วันนี้ก็เลยแบบว่า พยายามเข้มแข็งที่สุดแล้วครับที่จะมาส่งน้องนะครับเพราะว่า เขาคือความสดใสของพวกเรา เขาคือรอยยิ้มของพวกเรา ไม่ว่าจะเจอตอนไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับมันมีแต่ความรู้สึกสนุกความรู้สึกแบบบันเทิงหาพวกเราตลอด
เฮียผมชอบเฮียมากเลยเฮียคือไอดอลของผมนะผมจะจัดรายการให้ดีเหมือนเฮียเลย ทุกครั้งตอนนี้เสียงมันก็ยังก้องอยู่ในหัวว่า ครับเฮียคำนี้โกพูดบ่อยมากทุกคนบอกว่าโกคือกาแฟยามเช้าของพวกเขา
ครับก็ วันนี้ก็มาส่งน้องครับ แล้วเราก็ เรารู้สึกว่า เราก็อยู่ด้วยกันมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนี้วันหนึ่งมันกระทันหันมาก ก็ทำใจอยู่2 วัน วันนี้ก็เลยแบบว่าพยายามเข้มแข็งที่สุดแล้วครับที่จะมาส่งน้องนะครับเพราะว่า เขาคือความสดใสของพวกเรา เขาคือรอยยิ้มของพวกเรา ไม่ว่าจะเจอตอนไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับมันมีแต่ความรู้สึกสนุกความรู้สึกแบบบันเทิงหาพวกเราตลอด ไม่เคยมีเรื่องทุกข์มาบอกไม่เคยมีเรื่องเศร้ามาบอกเป็นคนที่มี energy ที่แบบมีพลังตลอดเวลาทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกันมันมีความสุขมากครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เหลือมันกระทันหันมากสำหรับพวกเราเราก็รู้สึกว่าทำใจยากเหมือนกันที่วันนี้ต้องมาส่งน้องซึ่งแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ก็ กับโกนี่คือ ตั้งแต่วันแรกที่น้องมาเป็นดีเจก็จะมาอยู่ที่ EFM ก่อนที่ไปที่ Green Wave ก็ อยู่กับพี่ชาวพี่โป้ง แล้วก็เหมือนกับ เฮีย ผมชอบเฮียมากเลยเฮียคือไอดอลของผมนะผมจะจัดรายการให้ดีเหมือนเฮียเลย ทุกครั้งตอนนี้เสียงมันก็ยังก้องอยู่ในหัวว่า ครับเฮียคำนี้โกพูดบ่อยมากทุกครั้งที่ เวลาเจอกันตั้งแต่ day one วันแรกแล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องว่า น้องเป็นคนที่เก่งแล้วน้องเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ มีความสามารถในการทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกคนเห็นพัฒนาการของโกแล้วก็ยอมรับว่าโกคืออีกหนึ่งดีเจที่เป็นกำลังของ A-Time ของเรา หลังจากที่จัดที่ EFM เสร็จก็ ขาดคนที่ Green Wave น้องโกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกวางไว้ว่า เป็นคนที่จัดรายการแล้วอารมณ์ดีอยู่เป็นเพื่อนคนฟังได้สนุกตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะมีเรื่องทุกข์มาขนาดไหนพอ5 4 3 2เปิดไมค์ปั๊บ โกจะเป็นอีกคนนึงแล้วก็จะให้ความสุขกับทุกคนได้ตลอดเวลาทุกคนมีรอยยิ้ม ทุกคนบอกว่าโกคือกาแฟยามเช้าของพวกเขา วันสุดท้าย ผมก็ได้เจอน้องเพราะว่าจัดรายการ เวลาเดียวกันคือ8 โมงถึง10 โมงวันนั้น พักเบรกก็โกยังถามว่าเฮียปีใหม่ มีของขวัญอะไรให้ที่บ้านหรือยัง เฮียก็เลยถามว่าโกมีอะไรบอกว่าผมมีวุ้นเฮีย วุ้นมะม่วง ของแม่ผมอร่อยมาก มี2 ปอนด์กับ3 ปอนด์เฮียแบบไหนเฮียบอกเฮียเอา3 ปอนด์3 ก้อน มันก็บอกครับเฮีย หลังจากนั้นโกเข้าไปจัดรายการวันนั้น ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่าโกมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขา หลังจากที่ จัดรายการเสร็จผมก็จะเดินไปบอกว่าโอเคนะโกเฮียสั่ง3 ก้อน โกไม่อยู่แล้ว โกออกจากห้องจัดไปแล้วไวมากแล้วเราผมก็ เลยรู้สึกว่า วันนั้นน่ะ มันมีแบบสัญญาณที่โกเขาเดินเข้าเดินออกห้องจัดรายการอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ผมก็เลยแบบเอ๊ะโกท้องเสียหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยไปถามปุ้มก็เลยแบบอาจารย์ไปถามปุ้มที่เป็นโครโปรแกรมอยู่หน้าคืนเขาบอกว่าน้องโกไปแล้ว น้องโกออกไปแล้วแล้วผมก็โทรหาน้องเขาก็ไม่รับ แล้วก็มารู้ข่าวว่า ตอนเย็นแล้วรู้พร้อมกันทุกคนแล้วก็รู้สึกช็อกแล้วก็ตกใจแล้วก็เหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้น ยังไงก็โกเป็นที่รักของพวกเราทุกคนชาวเอไทม์ มีความสามารถเป็นคนเก่ง พี่เชื่อว่าน้องคง ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ ไปเป็นดีเจให้ ไปจัดให้คนบนฟ้าฟังแล้วกันน้องพี่เชื่อเป็นอย่างนั้นครับ
พี่เชาอยู่วันเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
ก็คืออยู่
เจอตอนช่วงเช้า
เจอตอนเช้า
จุดตอนเช้ามีพี่เชามีพี่พุทธแล้วก็มีโกเพราะว่าจะจัด94กับ Green Wave เนี่ยเวลาเดียวกันก็คือ8 โมง 10 โมงหลังจากโกจัดเสร็จก็จะเป็นพี่เป้
ซึ่งปกติก็คือจะเจอกันแล้วก็จะแจมกันจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็พี่เชาก็ยังชะโงกหน้ามาอยู่เลยแล้วผมก็บอกว่าเออทำไมอยู่ๆโกก็รีบออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงเอ๊ะหรือว่ามีงานหรืออะไรก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แต่วันนั้นคือพี่โกไม่ได้มีอาการเครียดหรือว่ามีเรื่องราวมาปรึกษาเรา
ก่อนหน้านั้นไม่มีเลยครับเพราะก่อนหน้านั้นเราเจอกันแล้วแบบทุกอย่างเวลาเราคุยกันในการทำงาน มันคือปกติมากๆแล้วเนี่ยเขาตื่นเต้นมากๆที่เรากำลังจะมีคอนเสิร์ต
ใช่ อืม
แล้วเขาจะไปเป็นพิธีกรกับคู่กับผมดูโอโกเป้คือเรากำลังจะเจอกันในวัน3
อืม
ธันวาคมอะไรเงี้ย
เขาคือกำลังหลักของ Green Wave แล้วอะตอนนี้เอาง่ายๆนะ
แล้วเราก็เขาตื่นเต้นมากที่เขาบอกเฮ้ยพี่เราจะได้ทำคอนเสิร์ตด้วยกันเว้ยส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็รอวันนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันติดโควิดติดอะไรกันมาอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบเนี่ยมันคืออีกสิ่งหนึ่งที่เขากำลังจะอยากจะทำมากๆก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อน
พี่ออพูดนะคะ วันนั้น ไป
วันศุกร์ ผมลาครับแต่ว่าวันพฤหัสก็คือผมกับโกจะเจอกันทุกวันพฤหัสวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
จอดรถพร้อมกันขึ้นลิฟต์พร้อมกันหรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจัดรายการพร้อมกันแต่ว่าขึ้นข้างๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกพฤหัสศุกร์ผมจะเจอเขาตลอดแล้วก็โกเป็นเพื่อนที่เราโตมากับการเข้ามาอยู่ที่ A-Time เนี่ยพร้อมๆใกล้ๆกันแล้วเราก็เห็นเพื่อนของเราคนนี้เป็นเพื่อนที่อารมณ์ดีมากผมไม่เคยเห็นโกเขาโกรธอะไรเลยอ่ะเขา
จริง
เป็นคนที่มีความสุขมากเขาเจอผมทุกครั้งก็จะโย่พุทธวันนี้เป็นไงวะอะไรเงี้ยเขาจะทัก ผมอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ วันที่ทราบข่าวผมก็ช็อกมากและคนแรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือพี่เป้วิศวะเพราะว่าพี่เป้วิศวะนี่ก็ถือว่าสนิทกับโกมากผมว่าเฮ้ยพี่เป้จะรู้ข่าวหรือยังแล้วพี่เป้จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ช็อกครับในวันนั้นบอกเลยว่าช็อกมากครับว่า เขาไม่มีทรายเลยว่า เขาจะมี สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันอะไรเงี้ยครับเราเห็นแต่มุมที่เขามีความสุขเขาจัดรายการเสร็จกลางคืนผมยังเจอเขาในการไลฟ์ TikTok คือเขาดูเป็นดีเจที่แบบมีความสุขมากอ่ะบางทีเรานั่งดูโกไลฟ์ TikTok แล้วเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตมันมีความสุขขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมไม่เคยเจอมุมที่เขาแบบ จะสามารถพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจครับกับ ครอบครัวของโกด้วยครับครับผม
พี่อ๋องนะฮะของพี่อ๋องเองก็คือเจอกันตามคลื่นอยู่แล้ว
คือ สิ่งหนึ่งใช่ครับก็เจอกันกับโกทุกครั้งที่ไปจัดรายการอยู่แล้วเพราะว่าเราจัดเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทำใจยากมากๆเลยเพราะว่า บรรยากาศทุกอย่างมันก็คือเหมือนเดิมอ่ะมันก็เห็นภาพอยู่ตลอดว่าเราเคยเจอโกตรงนี้เปิดลิฟต์มาเราลงลิฟต์พร้อมกันเราโกเนี่ยจะเรียกอ๋องว่าเจ
อืมอืม อืม
มีเรื่องอะไรโกก็จะเจว่างไหมปรึกษาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอะครับก็จะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เมื่อสักเดือนที่ผ่านมายังแบบ
อืม
ยังโทรมาปรึกษาเรื่องอื่นๆอยู่เลยอะไรเงี้ยเราก็ยังคุยกันอะไรเงี้ยครับก็ยังรู้สึกว่า
อืมอืม
ลึกๆแล้วก็เสียใจว่าทำไมเราแบบไม่เคยได้รับรู้อีก part หนึ่งของชีวิตน้องเลยว่า
อืม
น้องมีเรื่องที่มันแบบ ทุกข์ทรมานใจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบ
อืม
ไม่ได้มีการแบบปรึกษาพวกเราอะไรเงี้ยครับเราก็ยังรู้สึกเสียใจว่าทำไมเราแบบเราไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยครับคือมันก็ทำใจยากแหละเรา
อืม อืม
ก็คาดหวังแล้วก็อยากให้โกได้ไปอยู่ในที่ที่ดีก็อยากให้โกได้ไปแบบ ไปดีไปสบายอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ต้องมาห่วงต้องอะไรกับใครแล้วเพราะว่า คือเราเองเราก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือมันช็อกอะครับ
อืม
มันเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่วนเวียนในชีวิตมากๆเลยอะไรเงี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มัน
อืม
ก็เสียใจครับ
อืม
อย่างดีเจเป้ต้องจัดรายการแทนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
พี่เป้ต้องจัดแทน
ต้องจัดรายการแทนด้วย
โกใช่ไหมคะ
เมื่อเช้านี้คือพี่อ้อยนภาพรนะครับเขาทำบันทึกเทป
อืม
จัดรายการแทนช่วงของโกไป
อืม
ส่วนผมก็จัดช่วงรับต่อตามปกติอยู่แล้วนะครับก็ มันก็ทำใจยากมากครับเวลาเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย เราจะพูดถึงเขาปุ๊บ มันก็พูดยากลำบากมากมันไปต่อไม่ไหวครับก็แม้กระทั่งข้อความที่ คุณผู้ฟังเขาส่งมาที่แบบว่าล่ำลาโกหรือแบบพูดถึงโกอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากครับเยอะอย่างที่ตั้งแต่ในชีวิตนี้กับการจัดรายการมาไม่เคยมี SMS เยอะแบบนี้มาก่อน <laughs> ที่มันแบบ จนแบบมันแห้งมันแบบ มันล่มอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เมื่อเช้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโกคนรักมึงนะเว้ย
อืม
นี่คือมีแต่คนที่รักมึงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนชอบพูดแบบ
ใช่
เหมือนตัดพ้อเล็กๆเลยครับว่าเอ้ยมีแต่คนรักพี่นะไม่เห็นมีใครรักผมเลยอะไรเงี้ยวันนี้อยากให้ทุกคนได้รับรู้และอยากให้โกได้รับรู้ว่าเฮ้ยความรักที่เขามีให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือมีข้อความใดๆมาแต่เขามีอยู่ในใจทุกคนรักดีเจโกเราก็รู้สึกว่าผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันที่ เอ็นดูน้องรักโกได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนี้ไปเราก็ คงอยู่ในใจตลอดไปครับสำหรับดีเจโกครับ
ตอนเปิดเพลงอะค่ะมีเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปิดให้น้องเราไหมคะโกเอง
จริงๆวันนี้ครับเพลงแรกที่ผมเปิดไปก็คือไม่เคยของ 25 Hour ครับครับแค่เพลงนั้นผมก็ไปต่อยากแล้ว พอเปิดไมค์จะพูดปั๊บ ก็ไม่สามารถพูดต่อได้ครับก็เลยต่อไปด้วยเพลงของพี่เบิร์ด นะครับเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ทั้งวันนะก็พยายามที่จะ เปิดเพลง ให้กับโก แล้วก็พยายามที่จะพูดถึงโกในความนี้ใน part สนุกด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าเวลาโกมาจัดรายการเนี่ยเขาก็จะมีความแอบมาสายมาไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบมันก็เป็นการหยอกล้อกันระหว่างคนฟังนะซึ่งเขาก็มีความสุขตรงนี้มากๆนะครับได้แซวโกได้จิกกัดโกแล้วโกก็จะแบบเป็นคนที่ โอ้เขาหยอกคนฟังได้สนุกมากอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศซึ่งวันนี้ก็พยายามจะเอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้คนฟังได้คิดถึงกันแบบนั้น
เพื่อนๆพี่ๆมีพูดคุยกันไหมคะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรเพื่อโกไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้ทุกคนในทีมงานมึนกันมากครับเพราะว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตวันที่3นี้ครับซึ่งมันคือดูโอโกเป้แล้วจะยังไงต่ออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่า ผมจะไม่ให้ใครมาแทนโก ก็จะทำด้วยกัน <laughs> บนเวทีแบบนี้ไปด้วยกัน ในวันที่3ครับ